อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับขายของกันหน่อยนี่เอางานสะสมมาปล่อยต่อนะครับเก็บไว้นานไม่มีโอกาสใช้สักทีเสียดายวันนี้นะครับมีโอกาสดีเอามาปล่อยให้สมาชิก เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่สนใจได้นำไปใช้ต่อนะครับตัวนี้เป็น Inverter ระบบ Switching Pure Sine Wave แท้ สามพัน วัตต์เต็ม peak หกพัน นะครับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเดี๋ยวจะพาดูสเปคไส้ในมันว่าเป็นยังไงน่าสนใจยังไงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับตัวเทพในอดีตแพงมากเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังใช้งานดีอยู่เดี๋ยวพาชมไส้ในมันนะครับก่อนอื่นก็มาดูสเปคคร่าวๆอ่าอะไรเป็นยังไงกันก่อนนะครับก็อย่างที่บอกตัวนี้ สามพัน วัตต์ระบบ switching นะครับ input ก็เข้าฝั่งนี้นี่ก็มีแค่ขั้วแบตแค่นั้นเองนะครับอู้โหลดแช่ไว้นานลืมนะครับไฟฝั่งแบตตกนะครับฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ เอ ซี input อ่า ดี ซี input ฝั่งแบตนะครับ พัดลม นี่พัดลมเป็นระบบ auto นะครับทำงานตามโหลดนะ อ่าด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะอ่าลักษณะนี้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่านี่เป็นพอร์ต output นะครับสองช่องนะครับมันต่อถึงกันนะมันก็เหมือนช่องเดียวกันแหละมีสองรูเสียบแค่นั้นนะครับตรงนี้ status แบตเตอรี่นะครับอืมแล้วก็สถานะไฟต่างๆ แอล ซี ดี โชว์แรงดันขาออกสวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วนตรงนี้เป็น เอ ซี in นะครับเครื่องนี้สามารถต่อ เอ ซี in เข้าไปเพื่อชาร์จแบตได้นี่จะเห็นได้ว่านี่นี่ เอ ซี in อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ เอ ซี to ยี่สิบแปดโวลต์ ยี่สิบแปดจุดแปด ก็คือชาร์จแบตได้นั่นเองนะครับก็จะชาร์จแบตจำพวกแบตน้ำแบตเจลแบต อ่าลิเธียมยังพอได้อยู่นะครับถ้าไม่ต้องดูแรงดัน อ่าสเปคแบตว่าอยู่ในช่วง range ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับถ้าเราจะเอา เอ ซี เข้าไปชาร์จตรงนี้นะครับส่วนถ้าใครจะใช้กับระบบโซล่าเซลล์เนี่ยนะครับก็จะแนะนำต้องมี เอ็ม พี พี ที Charger แยกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับจะใช้คู่กันกับตัวนี้นะครับตัวนี้เหมาะกับสายบ้านสวนชุดนอนนานะครับหรือสายที่เอาไปทำรถ camping van นะครับออกทริปออกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยจ่ายได้สบายสบาย สามพัน วัตต์เพียงพอแน่นอนเกินพอนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้กับเครื่องเสียงรถแห่อะไรอย่างเงี้ยนะครับรถแห่ที่ไม่ใหญ่มากอาจจะโฆษณาหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยใช้กับพวก power amp อะไรอย่างนี้เครื่องเสียงพวกนี้ใช้ได้นะครับพวกนี้เป็น Pure Sine Wave ไม่มีสัญญาณรบกวนออกทาง output นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาลื้อดูไส้ในว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างนี่อลังการงานสร้าง MOSFET เรียงเป็นแถวเลยนะครับคาปาใส่มาเยอะมาก สี่ห้า ลูกนะครับ นี่ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของบอร์ด ดี ซี to ดี ซี Converter ทำหน้าที่แปลงแรงดันจากแบตเตอรี่ที่เข้ามาเป็นแรงดัน ดี ซี High Volt ที่ราวๆ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ เพื่อส่งให้บอร์ด High Volt ด้านบนต่อนะครับ ด้านบนก็จะเป็นบอร์ด High Volt เพียวๆเลยนี่นะครับ ไอ จี บี ที เรียงเห็นขาตรงนี้คือขาของ ไอ จี บี ที นะครับ น่าจะ แปด ตัวนะครับที่ขนานกันอยู่ นี่อันนี้คือบอร์ด control นี่อลังเลยนะครับนี่นี่ low pass นะครับ อืม นี่แกนด้านในมี choke ด้านในนะครับ อันนี้เป็น line filter นะครับ ด้านในเป็นแกน low pass อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ไส้ในค่อนข้างเต็มค่อนข้างแน่นนะครับ ด้านนี้มีอะไรไหมดูด้านนี้ทึบนะครับเขาปิดทึบไว้นะก็จะไม่รื้อให้ดูมากกว่านี้แล้วแหละนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจประกอบนี่ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แน่นหนาถาวรนี่เต็มเต็มนะครับ วัตต์เต็มแน่นอนเต็มคาราเบลเลยตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็อ่ะราคาอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค คลิปนี้ก็พาชม กันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไส้ในนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็หลักการ ทำงานคล้ายๆอินเวอร์เตอร์ระบบ switching ทั่วไป แต่ว่า คุณภาพจะดีกว่า เพราะว่าในเขาใส่อะไรมาเยอะกว่านั่นเองนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดีก็ต้องใส่อะไรมาแน่นๆกันหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค